ตอนนี้เรามาถึงท่าเรือกวนตุงกูแล้วนะครับ เดี๋ยวมารอขึ้นเรือนะครับ เป็นท่าเรือที่สงบนะครับ จะเรียกว่าสงบไม่ได้หรอกคนก็เยอะเหมือนกัน นะครับแต่วิวดีเชียว
ตามโปรแกรมเรือที่เราซื้อเอาไว้นะครับ เรือจะพาเราไปที่ถ้ำมรกตนะครับ หมู่บ้านปลาดาว หินก้อนเดียวนะครับ หาดฝรั่ง แล้วก็อ่าวสบายนะครับ
ตอนนี้เราอยู่บนเรือแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากำลังจะออกไปที่ ไหนสักที่ไปดูปลาดาวก่อน แล้วก็หลังจากนั้นจะไปที่ถ้ำมรกต นะครับ ตอนนี้อยู่บนเรือแล้ว เราเหมาเรือมานะครับ ทั้งหมด 4 คนนะครับ ตอนนี้เราเดินทางมาถึงเกาะมุกแล้วนะครับ เพื่อมาดำดูปลาดาวนะครับ ปลาดาวอยู่ไหนก่อน โอ้ปลาดาวอยู่ในนี้นะครับ เราจะจุ่มกล้องลงไปเลยดีไหมครับ ตอนนี้นะครับเราก็เริ่มใส่ snorkel แล้ว เดี๋ยวเราจะดำน้ำตื้นกันนะครับ โอ้โห น่ารักเชียว ครับ
เมื่อกี้เราแวะดูปลาดาวนะครับ เต็มใต้ท้องเรือเลย สมบูรณ์มาก แต่ว่า ดันไปเตะโขดหินนิดนึง <laughs> เลือดไหลเลยครับ
เลือดไหลเลยใช่ไหม ตอนแรกลงไปลืมลงเสื้อชูชีพ
ลืมเสื้อชูชีพ
แต่เยอะเยอะใช่ไหม
เยอะครับ เยอะ เต็มใต้ท้องเรือเลย ขนาดอยู่แค่ใกล้ๆ
ของทีว่าไงมั้งเป็นไง
ก็สวยครับเห็นปลาดาวแบบ4-5 ตัวแบบดูแค่ใกล้แค่รอบๆเรือเงี้ย น้ำก็ไม่ลึกมากแต่
ตอนนี้เราเดินทางมาถึงถ้ำใหญ่แล้วนะครับ โหเป็นหน้าผา นะครับ สูงชันตระหง่านคอตั้งเลย โหปลาเต็มเลยนะครับ ปลาเยอะมากนะครับโอ้โห ตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เขต Jurassic Park อีกแล้วนะครับ เห็นอะไรไม่ได้ <laughs> เห็นภูเขาไม่ได้เลยนึกถึง Jurassic Park ตลอด โอ้สวยงามครับสวยงาม ตอนนี้เราถึงจุดดำน้ำนะครับ แต่ว่า เราดำน้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่สังเกตดูในน้ำแล้วนะครับ จะมีแมงกะพรุนค่อนข้างเยอะนะครับ ฉะนั้น คนขับเรือบอกว่าอย่าเสี่ยงดีกว่า ครับ เดี๋ยวเราเข้าไปถ่ายรูปนะครับ ที่หาดก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปที่ถ้ำมรกต ตอนนี้นะครับเรามาถึงแล้วนะครับ เกาะสบายบีชนะครับ เกาะสบายบีชสวยมากนะครับ เป็นเกาะเล็กๆ ไม่ใช่เป็นเกาะเล็กๆ เป็นหาดทรายเล็กๆนะครับ ไว้สำหรับให้นักท่องเที่ยวขึ้นมาถ่ายภาพสวยๆนะครับ เดี๋ยวยังไงขอตัวไปถ่ายรูปก่อนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในน้ำแล้วนะครับ เรากำลังจะไปถ้ำมรกตกด ถ่ายรูปเลยครับ ถ่ายรูปเลยครับ เรากำลังเริ่มเข้าไปในถ้ำมรกตแล้วนะครับ อันนี้เป็นทางเข้านะครับ เรือเข้าไม่ได้ เราต้องว่ายน้ำ เข้าไป อันนี้มีน้องมานำเข้านะครับ ตอนนี้น้ำลงสามารถเข้าได้ น้องมิวเคยมาไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยเลย พี่โยชิเคยมาไหมครับ
ครับ
เคยมาที่นี่ไหมครับ
ไม่เคยครับ
นี่ครั้งแรก
ครั้งแรกเหมือนกัน
พี่เทีย
เคยมาครับใน YouTube
ตามรอยบล็อกเกอร์ครับ
ใช่ครับใช่ครับ บล็อกเกอร์ HNU ครับรู้จักไหม
ชื่ออะไรนะครับ
HNU ครับ
HNU เอ๊ะได้ข่าวว่านั่นเป็นช่อง Paper Craft นะ <laughs> เขาเปลี่ยนแล้วเหรอครับเขาเปลี่ยนแนวเหรอ
เปลี่ยนแล้วครับ
ได้ข่าวว่าช่องเขาไม่มีคนดูแล้วอ่ะ
ลงมา
ลง ว้ ว เห็นทางเข้าแล้วครับ ชิดขวาชิดขวาทางนู้นทางนู้น ชิดขวาชิดขวามานะครับทางเข้ามืดมาก นะครับแต่ว่ามีคนนำทางอยู่ตอนนี้มีคนพยายามเตะผมอยู่ตลอดเวลา ผมเริ่มหมั่นไส้ผมเริ่มหมั่นไส้แล้วไปดิว่ายไปดิ ว่ายไปดิ
ระวังหินครับระวังหิน ไม่ทันแล้วครับ ไม่ทันแล้วครับ อย่าไหลมาดิที
อย่าไหลมาดิพ่อว่ายดีๆ
ระวังหินนะ
อะไรของพีเนี่ย
ได้ที่ระลึก ได้แล้วครับได้แล้วครับ
โอ้มาแล้วถึงแล้วแต่ว่าขายังไม่ถึงนะครับขายังไม่ถึงเอาขาถึงแล้วนะครับ ขาถึงแล้วนิดหน่อย เฮ้ยเดี๋ยวโดนวิดีโอเดี๋ยวโดนวิดีโอนะ เดี๋ยวโดนวิดีโอนะครับ ไปชิล็อกมันไว้ ตอนนี้นะครับถึงบริเวณจุดดำน้ำถ้ำเสือนะครับเราจะไปดำดูปะการังน้ำตื้นกันนะครับ อ้าวไปเด็กๆลงเรือ ลงเด็กๆยังใส่ไม่เสร็จเลยครับ snorkel ฮึบโอ้ม ตรงนี้นะครับเรียกว่าจุดดำน้ำถ้ำเสือ ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่หาดชาลีนะครับเราแวะมาทานข้าวนะครับดำน้ำเสร็จแล้วนะครับก็แวะมาทานข้าวแป๊บหนึ่ง หลังจากทานข้าวเสร็จเราก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ มาดูกันดีกว่าว่าเราเจออะไร โอ้เราเจอปูเสฉวนนะครับ ใช่ไหมเขาเรียกว่าปูเสฉวนใช่ไหมหรือเชฉวน เสฉวนใช่เหรอนี่มันจีนแล้วเสฉวนน่ะ โอ้เยอะนะครับเยอะเลยแหละนะครับหลายตัว นะครับไม่ได้เห็นแบบนี้มานานแล้วนะครับ ว้าวเดินใหญ่เลยเดินใหญ่เลย โอ้น่ารักจัง ชอบชายหาดที่นี่มากเลยนะครับนอกจากจะมีปูเสฉวนแล้วนะครับมีเศษปะการังเต็มไปหมดเลยนะครับโอ้โหไม่ได้เห็นชายหาดสมบูรณ์สวยงามแบบนี้เลยนานแล้ว เราจะมาตื่นเต้นกับปูเสฉวนไม่ได้นะ มาตั้งไกลมาตื่นเต้นกับปูเสฉวนเนี่ยนะ
ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ เราจะพาทุกคนนะครับไปเที่ยวจังหวัดพัทลุงนะครับ ซึ่งเป็นจังหวัดที่คุณตาและหลานก็ไม่เคยไปเหมือนกันนะครับ ครั้งนี้จะเป็นครั้งแรก แล้วไปพบกันที่พัทลุงครับ